คุณกำลังรับฟังรายการเล่าไปหลอนไป สนับสนุนความหลอนโดย สักลายมือเศรษฐีอาจารย์เกล เสริมดวงชะตาพลิกชีวิต ลิขิตจากลายเส้น สวัสดีทุกท่านนะครับ สำหรับเรื่องราวที่ผมจะนำมาเล่าในวันนี้ มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในจังหวัดหนึ่งทางภาคใต้ เมื่อตอนนั้นเจ้าของเรื่องมีอาการปวดท้องขั้นรุนแรง จนลูกต้องโทรเรียกรถโรงพยาบาลมารับที่บ้าน และอาการที่เป็นในตอนนั้นก็ถือว่าหนักพอสมควร จนถึงขั้นที่ต้องผ่าตัดกันในวันนั้นเลยทีเดียว แต่ในระหว่างที่นอนรออยู่ในห้องฉุกเฉิน มันก็ดันมีเหตุการณ์สุดพิศวงมากมาย ที่ทำให้เจ้าของเรื่องจำได้อย่างไม่มีวันลืมเลยล่ะครับ กับเรื่องที่มีชื่อว่า บทเรียนจากห้องฉุกเฉิน ก่อนที่จะไปรับชมเรื่องราวหลอนๆของเรา อยากขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านกดไลค์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายทอดเรื่องราวขนหัวลุกให้กับพวกเราต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้เราอยู่กับประสบการณ์หลอนๆของคุณบัว ซึ่งเธอได้ส่งเข้ามาในเพจ Facebook เล่าไปหลอนไป ผมจึงขออนุญาตหยิบยกเอามานำเสนอให้ทุกท่าน ได้เสพความหลอนกันอีกตามเคยนะครับ โดยประสบการณ์ดังกล่าวที่คุณบัวส่งเข้ามา มันเป็นเรื่องราวที่ตัวของเธอได้ไปประสบพบเจอมาด้วยตนเอง และที่สำคัญคือผมต้องขอให้ชาวเล่าไปหลอนไปทุกท่าน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังกันให้ดีๆด้วยนะครับ โดยเรื่องราวทั้งหมด ผมต้องขอพาทุกท่านย้อนกลับไปเมื่อประมาณปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในช่วงนั้นหลังจากที่คุณบัวรับการฉีดวัคซีนโควิด ร่างกายของเธอก็มีปฏิกิริยาตอบสนองขั้นรุนแรงกว่าที่คาดเอาไว้ เธอมีอาการปวดท้องอย่างหนัก และเมื่อทนไม่ไหวกับอาการผิดปกติที่เกิดขึ้น คุณบัวจึงปลุกสามีและลูกสาวทั้งสองคนในช่วงตีสาม เพื่อให้พวกเขาพาไปยังแผนกฉุกเฉินของโรงพยาบาลประจำจังหวัด ซึ่งในที่นี้คุณบัวขออนุญาตที่จะไม่กล่าวถึงชื่อจังหวัดนะครับ และขอบอกใบ้แค่ว่าเป็นจังหวัดหนึ่งที่ตั้งอยู่ทางภาคใต้ ทันทีที่เดินทางไปถึง คุณหมอก็แจ้งกับทางครอบครัวของเธอ ว่าคุณบัวมีอาการภูมิแพ้ตก ระดับโพแทสเซียมในร่างกายต่ำกว่าปกติ แต่ทางคุณหมอก็ไม่ได้ชี้ชัดว่าเกิดจากการฉีดวัคซีน และหลังจากที่ได้รับการฉีดยาเพื่อบรรเทาอาการ คุณบัวก็เริ่มรู้สึกถึงความร้อนที่แผ่ไปทั่วทั้งร่าง ราวกับว่าเธอกำลังยืนอยู่บนเส้นแบ่งระหว่างความเป็นกับความตาย เวลาล่วงมาถึงราวๆเจ็ดโมงเช้าพยาบาลก็เข้ามาแจ้งกับคุณบัวว่าสามารถกลับบ้านได้และหลังจากนั้นสุขภาพของเธอก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เธอยังคงมีอาการปวดท้องเรื้อรังและต้องเข้าออกโรงพยาบาลอยู่บ่อยครั้ง อาการเหล่านี้ทำให้คุณบัวเกิดความวิตกอย่างหนักจนกระทั่งมีการตรวจพบว่าเธอเริ่มมีภาวะแพนิคจากการที่ต้องเดินทางเข้าออกห้องฉุกเฉินอยู่เป็นประจำ จนวันหนึ่งขณะที่สามีของเธอออกไปทำงานคุณบัวก็เกิดอาการวูบและปวดท้องอย่างรุนแรงลูกๆของเธอพยายามโทรติดต่อหาคุณพ่อเพื่อขอให้ท่านเดินทางกลับมาพาคุณแม่ไปโรงพยาบาลแต่เมื่อเห็นว่าแม่เริ่มอาการแย่ลงเรื่อยๆพวกเขาจึงตัดสินใจโทรเรียกรถพยาบาลแทน เมื่อคุณบัวถูกนำตัวมาถึงที่โรงพยาบาลพยาบาลก็ตรวจวัดความดันตามขั้นตอนนะครับ ก่อนที่จะพบว่ามันพุ่งสูงอย่างน่าตกใจเธอถูกนำตัวไปยังห้องฉุกเฉินที่มีเตียงทั้งหมดเจ็ดเตียงเตียงของเธอถูกจัดให้อยู่เป็นเตียงสุดท้ายภายในห้องดังกล่าวเป็นโถงขนาดใหญ่ ซ้ายมือของเธอมีประตูที่ใช้สำหรับผู้ป่วยโควิดรวมไปถึงผู้ที่มีผลข้างเคียงจากอาการแพ้วัคซีนโดยเฉพาะ ขณะที่ปลายเตียงของเธอก็อยู่ตรงกับประตูที่เปิดออกไปนอกห้องฉุกเฉินซึ่งบรรยากาศภายในห้องตอนนั้นมันก็ทำให้อาการแพนิคของเธอเริ่มกำเริบอีกครั้งเนื่องจากหันไปทางไหนก็มีแต่ผู้ป่วยขั้นวิกฤต และระหว่างที่เธอนอนรอรับมอร์ฟีนเพื่อบรรเทาความเจ็บปวดพยาบาลก็เข็นผู้ป่วยรายใหม่เข้ามาเตียงข้างๆเขาเป็นชายแก่ร่างกายซูบผอมที่มาพร้อมอาการหายใจติดขัด และตอนนั้นคุณบัวก็ได้ยินเสียงพยาบาลพูดกันว่าชายแก่มีอาการแน่นหน้าอกและต้องรีบตามอาจารย์หมอมาดูอาการ เสียงโหยหวนของชายแก่ที่เตียงข้างๆทำให้คุณบัวรู้สึกขนแขนลุกเป็นเกลียวร่างกายของคุณตาบิดไปมาด้วยอาการเจ็บปวดพร้อมกับเปล่งเสียงร้องออกมาอย่างสิ้นหวังโดยแกแต่ร้องว่ากูเจ็บกูทนไม่ไหวแล้วกูจะตายแล้วแต่ขณะที่คุณตาคนนั้นกำลังส่งเสียงร้องแกก็หันมาแล้วก็จ้องตรงมายังคุณบัวพร้อมกับแววตาที่เว้าวอนเหมือนร้องขอชีวิตก่อนที่แกจะเอ่ยขึ้นมาเสียงแผ่วว่าตายังไม่อยากตายรู้ไหมว่าเองก็จะไม่รอดเหมือนกันซึ่งคำพูดดังกล่าวมันก็ส่งผลให้ความวิตกกังวล ที่มีต่ออาการป่วยของคุณบัวยิ่งทวีคูณมากขึ้นเมื่อได้ยินคำพูดประหลาดแบบนี้ เวลาผ่านไปราวๆชั่วโมงครึ่งความดันของคุณบัวก็ยังคงสูงไม่ลดลง ในห้องฉุกเฉินที่มีม่านบางๆแต่กลับไม่มีพยาบาลคนไหนเลื่อนมากั้นผู้ป่วยแต่อย่างใด คุณบัวเริ่มไม่อยากหันไปมองยังเตียงข้างๆเพราะเธอรู้สึกได้ถึงสายตาแปลกๆของคุณตาที่จ้องมองมายังเธออย่างไม่ลดละ ขณะที่มือซ้ายของเธอก็ยังถูกต่อสายน้ำเกลืออยู่แล้วจู่ๆก็มีเสียงบางอย่างดังขึ้นมาจากเตียงของลุงคล้ายกับเสียงที่เราได้ยินในละครตอนที่มีคนกำลังจะหมดลมหายใจ มันเป็นเสียงตี๊ดของเครื่องมือทางการแพทย์ที่ดังยาวๆก่อนที่จะถูกแทนที่ด้วยความชุลมุนวุ่นวายของพยาบาลที่กลูกันเข้ามาล้อมเตียงของคุณตาด้านข้างแต่สิ่งที่ทำให้คุณบัวแทบอยากจะลุกออกไปจากจุดนั้นนั่นก็คือสายตาของคุณตาที่ยังคงจับจ้องและมองมาที่เธอค้างเอาไว้ คุณบัวตัดสินใจพยายามเอื้อมมือไปดึงม่านมาปิดเองแม้ว่าตอนนั้นจะไม่สามารถปิดม่านได้อย่างสนิท แต่มันก็ช่วยให้เธอไม่ต้องเห็นภาพตรงหน้าทว่าความสยองกลับยังคงดำเนินต่อไป เพราะแม้ว่าจะมีม่านบางๆคั่นเอาไว้เธอกลับเห็นได้ชัดว่าใบหน้าของคุณตากำลังแสยะยิ้มมาทางเธอผ่านม่านที่ใช้กั้นเตียงแล้วในที่สุดเสียงของพยาบาลก็แว่วขึ้นมาว่าเสียชีวิตแล้วซึ่งไม่นานหลังจากนั้นร่างของคุณตาก็ถูกเข็นออกไปจากห้อง โดยมีการนำผ้าขาวมาคลุมร่างเอาไว้ แล้วในชั่วโมงต่อมาก็มีการเข็นเตียงผู้ป่วยรายใหม่ที่เป็นผู้หญิงวัยกลางคนเข้ามาแทน ขณะที่คุณบัวยังคงตกอยู่ในอาการหวาดหวั่นคุณหมอก็ได้เดินเข้ามาแจ้งกับเธอว่าจะต้องฉีดมอร์ฟีนเพิ่มอีกเข็มและส่งให้เธอไปเอ็กซเรย์ดูช่องท้องหากพบว่าเป็นโรคนิ่วในถุงน้ำดีจริงเธอจะต้องเข้ารับการผ่าตัดโดยด่วนไม่เช่นนั้นเธอจะต้องเผชิญกับความเจ็บปวดเรื้อรังและไม่สามารถรับประทานอาหารได้อย่างปกติ โดยคุณหมอก็ได้แจ้งเพิ่มเติมนะครับว่าวันนี้เธอจะต้องถูกแอดมิทที่โรงพยาบาลและไม่สามารถเดินทางกลับบ้านได้ลูกสาวของคุณบัวที่อยู่ข้างๆก็ยืนรับฟังอยู่ด้วยความกังวล ส่วนคุณบัวเองแม้ว่าจะอยากกลับบ้านมากเพียงใดแต่เธอก็รู้ดีว่าคงจะทำเช่นนั้นไม่ได้และหลังจากที่ถูกส่งตัวไปเอ็กซเรย์เสร็จสิ้นเธอก็ถูกเข็นกลับมายังที่เดิมเพื่อรอฟังผล คุณบัวเริ่มสังเกตเห็นว่าผู้หญิงวัยกลางคนที่เข้ามาแทนที่คุณตาที่เพิ่งจะเสียชีวิตไปเมื่อไม่นานก็มาด้วยอาการแน่นหน้าอกเช่นกัน หญิงคนนั้นนอนตะแคงอยู่บนเตียงขณะที่ลูกชายของเธอก็ยืนร้องไห้อยู่ข้างๆโดยใบหน้าที่เต็มไปด้วยความโศกเศร้า มีเสียงสะอื้นอันแผ่วเบาพร้อมกับคำพูดที่เต็มไปด้วยความหวังสุดท้ายว่าแม่ครับอดทนหน่อยนะครับอย่าเพิ่งไปนะครับผมไม่เหลือใครแล้วผมเหลือแค่แม่คนเดียวนะครับทางคุณบัวที่ได้ยินอย่างนั้นก็อดน้ำตาซึมไม่ได้นะครับเพราะบรรยากาศรอบตัวทำให้เธอรู้สึกหดหู่ใจอย่างบอกไม่ถูกแล้วไม่นานพยาบาลก็เรียกลูกชายของผู้หญิงคนนั้นออกไปนอกห้องทางคุณบัวที่ไม่อยากรับรู้เรื่องราวน่าเศร้า จึงเลือกที่จะนอนตะแคงหันหน้าไปอีกฝั่งแล้วเธอก็เผลอหลับไปอย่างไม่รู้ตัว ในตอนนั้นคุณบัวก็จำไม่ได้เหมือนกันนะครับว่าหลับไปนานเท่าไหร่ก่อนที่จะมีเสียงบางอย่างปลุกให้เธอตื่นขึ้นเมื่อเธอลืมตาแล้วหันตัวไปทางต้นเสียงก็พบว่าเป็นหญิงที่นอนอยู่เตียงข้างๆกัน ที่กำลังนอนตะแคงข้างหันมาจ้องเธอคุณบัวจึงเอ่ยถามว่าเมื่อสักครู่พี่ได้เรียกหนูหรือเปล่าคะซึ่งหญิงคนนั้นก็พยักหน้ารับนะครับก่อนที่จะถามไถ่อาการของเธออย่างเป็นกันเองซึ่งคุณบัวก็เล่าอาการให้ฟังพอคร่าวๆแต่ผู้หญิงคนนั้นกลับถามขึ้นมาว่าน้องกลัวตายไหม ซึ่งมันก็ถือเป็นครั้งที่สองของวันนี้แล้วที่มีคนมาถามอะไรแปลกๆแบบนี้กับเธอแต่เธอก็ตอบไปตามตรงนะครับว่ากลัวแต่หนูเป็นห่วงลูกๆมากกว่าค่ะ ผู้หญิงคนนั้นจึงพยักหน้าอย่างช้าๆพร้อมกับยิ้มบางๆออกมาแล้วก็บอกว่าพี่ก็ไม่อยากตายหรอกสงสารลูกเหมือนกันก่อนที่เธอจะพูดประโยคหนึ่งที่ทำให้คุณบัวรู้สึกแปลกใจ ว่าน้องเชื่อไหมถ้าคนเราใกล้ตายเนี่ยเราจะจำใบหน้าคนสุดท้ายที่เราเห็นไปตลอดแล้วหลังจากนั้นเธอก็ค่อยๆยกมือขึ้นและชี้นิ้วไปที่ท้องของคุณบัวก่อนที่จะทำท่าวนเป็นวงกลมพร้อมกับพูดด้วยน้ำเสียงแผ่วเบา ว่าพี่ไปก่อนนะ ทันทีที่ผู้หญิงคนนั้นพูดจบ ร่างของเธอก็ชักกระตุก สองถึงสาม ครั้งก่อนที่ทุกอย่างจะเงียบลงไป แล้วก็มีเสียงสัญญาณชีพดังตีดยาวขึ้นมาคุณบัวได้แต่เบิกตากว้างด้วยความตกตะลึง หญิงคนนั้นจากไปต่อหน้าต่อตาเธอเช่นเดียวกับคุณตาก่อนหน้า สายตาของเธอยังคงจับจ้องมาที่คุณบัวราวกับเธอต้องการบอกลาเป็นครั้งสุดท้ายพยาบาลรีบวิ่งกรูเข้ามาเพื่อให้การช่วยเหลือแต่ท้ายที่สุดแล้วก็ทำได้แค่เพียงคลุมร่างไร้วิญญาณนั่นด้วยผ้าขาว หลังจากเวลาผ่านไปประมาณครึ่งชั่วโมงคุณหมอก็เดินเข้ามาแจ้งว่าความดันของคุณบัวยังคงสูงขึ้นเรื่อยๆและระหว่างรอผลเอ็กซเรย์คุณหมอก็บอกให้เธอไปเปลี่ยนชุดโรงพยาบาลเสียซึ่งหลังจากพูดจบหมอก็เดินออกไปแต่ขณะที่เธอกำลังพยายามสงบจิตสงบใจ พยาบาลอายุประมาณสี่สิบคนหนึ่งก็เดินเข้ามาหาคุณบัวคิดว่าเธอเป็นคนที่นำชุดมาให้เปลี่ยนแต่มันกลับไม่ใช่อย่างนั้นเลยเพราะมองดูแล้วพยาบาลคนนั้นไม่ได้ถืออะไรติดมือมาด้วยนอกจากเดินเข้ามาถามด้วยน้ำเสียงราบเรียบว่าคนไข้รู้ตัวหรือเปล่าว่าจะต้องผ่านิ่วในวันนี้ คุณบัวมองพยาบาลคนนั้นก่อนที่จะตอบไปตามความจริงว่าคุณหมอให้รอผลเอ็กซเรย์เพื่อที่จะ confirm อยู่ค่ะ แล้วทันใดนั้นพยาบาลก็เอื้อมมือมาจับที่หน้าท้องของคุณบัวอย่างช้าๆก่อนที่จะเริ่มร้องไห้ออกมาแล้วบอกว่าพี่ชื่อสาวนะพี่เคยผ่าเปิดหน้าท้องเพื่อเอานิ่วออกมันเจ็บปางตายเลยล่ะแต่น้องไม่ต้องกลัวหรอกเพราะว่าน้องน่ะมีบุญมากสมัยนี้หมอใช้วิธีผ่าแบบส่องกล้องได้แล้วแผลมันเลยไม่ใหญ่เหมือนสมัยก่อนทางคุณบัวที่ได้ยินก็รู้สึกสับสนนะครับเธอเริ่มคิดมากขึ้นกว่าเดิมว่าถ้าหากต้องเข้าผ่าตัดจริงๆตัวของเธอจะต้องเผชิญหน้ากับอะไรบ้างความเจ็บปวดจะเป็นอย่างไรและที่สำคัญเธอจะรอดจากค่ำคืนนี้ไปได้หรือไม่ ซึ่งต่อไปนี้ผมขอเรียกพยาบาลที่เข้ามาหาคุณบัวว่าพี่สาวแล้วกันนะครับ ในตอนนั้นพี่สาวก็ยังคงยืนอยู่ข้างเตียงคุณบัวพร้อมกับพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือว่ามันไม่น่าจะเป็นแบบนี้เลยมันไม่ควรจะเกิดขึ้นแบบนี้ ซึ่งคุณบัวก็ไม่เข้าใจว่าเธอหมายถึงอะไร แต่ถึงอย่างนั้นคุณบัวก็พยายามพูดปลอบนะครับทั้งที่ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมพยาบาลคนนี้ถึงมาร้องไห้ต่อหน้าเธอแล้วจู่ๆพี่สาวก็พูดขึ้นมาด้วยน้ำเสียงสะอึกสะอื้นว่าน้องเนี่ยบุญเยอะการผ่าตัดในวันนี้น้องรอดแน่นอนมันผิดกับพี่เพราะว่าพี่ไม่เหลืออะไรแล้วก่อนที่พยาบาลคนนั้นจะหันหลังให้แล้วเธอก็เงียบเสียงไปเอง เวลาผ่านไปสิบนาทีกว่าๆที่คุณบัวเห็นพยาบาลคนนั้นยืนอยู่ข้างเตียงและพอคุณบัวรู้สึกเมื่อยเธอก็เลยพลิกตัวตะแคงไปอีกฝั่งทว่าเมื่อพลิกตัวหันกลับมาอีกทีพยาบาลคนนั้นก็ได้หายไปเสียแล้วซึ่งทุกอย่างมันก็เกิดขึ้นรวดเร็วมากๆนะครับคือเธอหายไปโดยไม่มีแม้แต่เสียงฝีเท้าให้ได้ยินคุณบัวที่เห็นอย่างนั้นจึงพยายามตั้งสติหายใจเข้าออกลึกๆเพราะไม่อยากคิดอะไรให้มากไปกว่านี้ เมื่อคุณหมอเข้ามาแจ้งผลว่าตอนนั้นเธอเป็นนิ่วในถุงน้ำดีและจำเป็นต้องเข้ารับการผ่าตัดส่องกล้องออกโดยด่วนลูกสาวของคุณบัวที่เข้ามาฟังผลด้วยเป็นช่วงๆก็รีบโทรหาคุณพ่อให้มารับทราบเรื่องการผ่าตัดด้วยกันซึ่งมันก็เป็นช่วงที่สามีมาถึงที่โรงพยาบาลพอดีนะครับ และหลังจากที่พูดคุยกันเรียบร้อยพยาบาลก็แจ้งให้ญาติๆออกไปรอที่ข้างนอกเช่นเดิมก่อนที่จะปิดม่านรอบเตียงของคุณบัวเพื่อให้เธอเปลี่ยนชุดแล้วก็มีการให้ยาเพื่อเตรียมตัวก่อนที่จะเข้ารับการผ่าตัดซึ่งจังหวะนั้นคุณบัวก็เหลือไปเห็นพยาบาลที่ชื่อว่าพี่สาวกำลังเดินเข้ามาในห้องอีกครั้งคุณบัวจึงยิ้มเพราะคิดว่าเธอคงกลับมาดูแลต่อทว่าพยาบาลอีกสองคนที่อยู่ในห้องกลับมองหน้ากันด้วยสีหน้าแปลกๆแล้วหนึ่งในนั้นก็เอ่ยถามขึ้นมาว่าคนไข้ยิ้มอะไรล่ะคะ คุณบัวหันไปมองพวกเธอเล็กน้อยก่อนที่จะพูดขึ้นมาว่าพี่สาวกลับมาแล้วหรอหนูนึกว่าพี่ไปช่วยฉีดยาคนไข้ที่ไหนเสียอีก ซึ่งหลังจากที่สิ้นเสียงของคุณบัวทั้งห้องก็ตกอยู่ในความเงียบชั่วขณะ พยาบาลสองคนที่ยืนอยู่เกิดอาการลังเล ก่อนที่หนึ่งในนั้นจะเอ่ยถามขึ้นมาด้วยน้ำเสียงแผ่วเบา ว่าคนไข้พูดอยู่กับใครหรอคะ คุณบัวจึงขมวดคิ้วเล็กน้อยแล้วตอบไปว่าก็นี่ไงพยาบาลชื่อพี่สาวแกยืนอยู่ที่ปลายเตียงของฉัน ประโยคดังกล่าวดูเหมือนจะทำให้พยาบาลทั้งสองมีท่าทีเลิ่กลั่ก ก่อนที่พยาบาลคนหนึ่งจะพูดว่าคนไข้คะเบลอยาที่ฉีดไปหรือเปล่าแต่ตอนนั้นคุณบัวก็มั่นใจว่าเธอไม่ได้เบลอจึงตอบพยาบาลไปว่าไม่นะคะพี่สาวยืนอยู่ตรงนี้จริงๆพี่บอกพวกเขาไปสิ แล้วทันใดนั้นพี่สาวแกก็เดินมาที่ข้างเตียงอีกฝั่งก่อนที่จะยกมือขึ้นมาวางทาบลงบนใบหน้าของคุณบัวอย่างแผ่วเบาซึ่งเธอก็รู้สึกได้ถึงสัมผัสของมือพี่สาวจริงๆนะครับ เธอถูกปิดตาเอาไว้จนมืดไปหมด แล้วทันใดนั้นก็ได้ยินเสียงพยาบาลคนหนึ่งที่ยืนอยู่อีกฝั่งร้องไห้ปล่อยโฮออกมาอย่างกลั้นไม่อยู่เสียงสะอื้นของเธอดังไปทั่วห้อง ในขณะที่คุณบัวก็ยังคงงุนงงกับสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วพยาบาลที่ร้องไห้ก็พูดขึ้นมาว่าพี่สาวไปที่สบายๆเถอะอย่ามีห่วงอะไรอยู่ที่นี่อีกเลย เสียงดังกล่าวเป็นสิ่งสุดท้ายที่คุณบัวได้ยินก่อนที่ทุกอย่างรอบตัวจะมืดดับไป ราวกับมีใครสักคนมากดปิดสวิตช์ และหลังจากที่ฟื้นขึ้นมาคุณบัวก็พบว่ามีพยาบาลกำลังเข้ามาช่วยกันประถมพยาบาลเธออยู่คุณหมอที่ยืนอยู่ใกล้ๆก็รีบถามขึ้นมาทันทีว่าคนไข้ดีขึ้นไหมคะทางคุณบัวก็ได้แต่พยักหน้าเบาๆแม้ตอนนั้นจะยังรู้สึกสับสนว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วคุณหมอก็แจ้งว่าเวรเปลกำลังจะเข้ามารับตัวเธอไปที่ห้องผ่าตัด ก่อนที่หมอจะเดินออกไปจากห้องแล้วทิ้งให้คุณบัวอยู่กับพยาบาลเพียงคนเดียวซึ่งเธอก็คาดว่าจะเป็นพยาบาลที่ร้องไห้ก่อนหน้านี้เพราะใบหน้าของพยาบาลคนนั้นยังเปื้อนไปด้วยคราบน้ำตา หญิงสาวในชุดพยาบาลที่ยืนอยู่ใกล้ๆดูเหมือนจะอายุรุ่นราวคราวเดียวกันกับคุณบัวหรืออาจจะเด็กกว่าเล็กน้อยเธอแนะนำตัวด้วยน้ำเสียงแผ่วเบาว่าเธอชื่อการก่อนที่จะเล่าเรื่องราวที่ทำให้คุณบัวถึงกับอึ้งโดยเธอบอกว่าพยาบาลที่ชื่อพี่สาวเป็นพี่แท้ๆของเธอและพี่แกก็เคยป่วยเป็นนิ่วในถุงน้ำดีเช่นกันแต่ด้วยความที่เธอเป็นคนขยันและทำงานหนักมากเพราะต้องการหาเงินมาช่วยสามีที่เป็นเวรเปล เนื่องจากสามีเป็นหนี้และกำลังจะถูกดำเนินคดีนั่นจึงทำให้พี่สาวละเลยสุขภาพของตนเองแม้จะมีอาการปวดท้องเล็กๆน้อยๆแต่เธอก็ไม่ยอมไปเข้ารับการตรวจสักที เวลาผ่านไปความจริงที่โหดร้ายก็ปรากฏเมื่อสามีของเธอไม่ได้นำเงินไปจ่ายหนี้อย่างที่เชื่อมาโดยตลอดแต่กลับนำเงินไปปรนเปรอผู้หญิงคนอื่นซึ่งหลังจากที่รู้ความจริงพี่สาวก็ขอแยกทางกับสามีแล้วหันกลับมาดูแลรักษาตัวเองก่อนที่จะมีการขอนัดเพื่อผ่าตัดเอานิ่วออกแต่ด้วยความเครียดที่สะสมมานานจึงส่งผลให้เธอตกอยู่ในสภาวะซึมเศร้าและเคยคิดฆ่าตัวตายอยู่หลายต่อหลายครั้งโชคยังดีที่ในทุกครั้งมีคนมาช่วยเอาไว้ได้เสมอแต่สุดท้ายอาการของเธอก็ทรุดหนักลงเรื่อยๆเธอป่วยเป็นโรคนิ่วขั้นรุนแรงจนตัวเหลืองไปหมดและต้องเข้ารับการผ่าตัดแบบเปิดหน้าท้องก่อนที่เธอจะตัดสินใจจบชีวิตของตัวเองลงโดยการแขวนคอตัวเองในห้องน้ำของตึกฉุกเฉินแห่งนี้ เรื่องราวที่ได้ฟังทำให้คุณบัวช็อกจนพูดไม่ออกเธอรู้สึกสงสารพยาบาลที่ชื่อสาวอย่างจับใจ แต่เรื่องราวก็ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับ เนื่องจากพยาบาลที่ชื่อการยังเล่าต่ออีกว่าก่อนที่พี่สาวเธอจะฆ่าตัวตายมีคนเห็นว่าเธอไปจุดธูปที่ศาลหน้าตึกฉุกเฉินพร้อมกับพูดอะไรบางอย่างออกมาด้วยความคับแค้นและหลังจากที่เธอเสียชีวิตลงอดีตสามีของเธอก็กลายเป็นคนวิกลจริตจนต้องออกจากงานและทุกวันนี้เขาก็มานั่งอยู่ที่หน้าศาลของตึกฉุกเฉินไม่ว่าจะเป็นวันที่ฝนตกหรือว่าแดดออกเขาก็จะนั่งอยู่ที่เดิมซึ่งมันก็เป็นความจริงนะครับเพราะคุณบัวจำได้ว่าเธอเคยเห็นชายเสียสติคนหนึ่งเอาแต่นั่งนั่งนอนนอนอยู่บริเวณนั้นจริงๆ คุณการบอกว่าครอบครัวของเธอได้อโหสิกรรมให้ชายคนนั้นไปแล้วเพราะพวกเขาไม่อยากจองเวรจองกรรมกับใครอีกและตัวเธอเองก็ไม่คาดคิดมาก่อนว่าเมื่อมีคนไข้ที่ป่วยเป็นนิ่วในถุงน้ำดีเข้ามารักษาตัวจะยังพบเจอวิญญาณของพี่สาวมาปรากฏตัวให้เห็นคุณบัวจึงบอกกับคุณการว่าถ้าหากการผ่าตัดเป็นไปด้วยความเรียบร้อยแล้วออกจากโรงพยาบาลแห่งนี้เมื่อไหร่เธอจะไปทำบุญให้กับพี่สาวของคุณการซึ่งคุณการก็กล่าวขอบคุณเธออย่างซาบซึ้ง หลังจากที่ทั้งคู่พูดคุยกันจบเวรเปลก็เข้ามารับตัวคุณบัวไปที่ห้องผ่าตัด ทุกอย่างในตอนนั้นดำเนินไปตามกระบวนการทางการแพทย์แต่ในใจคุณบัวกลับเต็มไปด้วยความคิดมากมายเวรเปลเข็นเตียงของเธอเข้าไปในลิฟต์เพื่อพาตัวเธอไปยังชั้นสี่ของตึก ระหว่างที่อยู่ในลิฟต์ก็มีแต่คุณบัวเวรเปลสามีของเธอแล้วก็พยาบาลอีกคนหนึ่ง เธอจึงหันไปกระซิบบอกแฟนว่าเธอกลัวแต่เธอก็ไม่ได้เล่ารายละเอียดถึงสิ่งที่พบเจอให้เขาฟังสามีของเธอจึงเข้าใจว่าเธอกลัวการผ่าตัดส่องกล้องทว่าแท้จริงแล้วคุณบัวกลับกลัวเสียงร้องไห้สะอื้นที่เธอได้ยินตลอดเวลาที่เข้ามาอยู่ในลิฟต์ต่างหากซึ่งตอนนั้นก็คล้ายกับว่าจะไม่มีใครได้ยินเหมือนกันกับเธอนะครับเธอจึงเอื้อมมือไปจับมือสามีเอาไว้แน่นหวังเพียงให้เขาเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ และด้วยความที่คุณบัวนับถือศาสนาอิสลามเธอจึงเริ่มภาวนาและท่องบทสวดของศาสนาตนเองในใจ เมื่อประตูลิฟต์เปิดออกที่ชั้นสี่บรรยากาศที่เคยอึดอัดก็เริ่มคลี่คลายลง พื้นที่ชั้นนี้โปร่งโล่งกว่าชั้นล่างมากๆทำให้คุณบัวรู้สึกดีขึ้นมาเล็กน้อยแต่ในขณะที่เตียงของเธอเคลื่อนผ่านกระจกเงาบานใหญ่ คุณบัวก็เหลือบไปเห็นอย่างไม่ตั้งใจ ว่ามีพยาบาลอีกคนกำลังเดินตามมาด้วยและจากที่เห็นแวบเดียวเธอก็จำได้เลยนะครับ ว่าพยาบาลที่เห็นเป็นพี่สาวคุณบัวจึงรีบหันไปบอกสามีด้วยน้ำเสียงร้อนรน ว่าอย่าเพิ่งไปไหนนะ อยู่รอบัวที่หน้าห้องผ่าตัดด้วย สามีของเธอจึงพูดให้กำลังใจและไม่เซาซีอะไรต่อ หลังจากการผ่าตัดส่องกล้องเอานิ่วออกคุณบัวก็ต้องประหลาดใจที่ตนเองมีแผลผ่าตัดเพียงเล็กน้อยซึ่งมันก็อาจจะมาจากนวัตกรรมทางการแพทย์และอาการของเธอก็ดีขึ้นอย่างรวดเร็วความเจ็บปวดที่เคยทรมานมานานหายไปเป็นปลิดทิ้งแม้ว่าการแพนิคจะมีอยู่บ้างเป็นบางครั้งแต่คุณบัวก็รู้สึกว่าสิ่งที่เธอเผชิญมาทั้งหมดไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญเธอเชื่ออยู่เสมอว่าพยาบาลพี่สาวอาจอยากให้เธอถ่ายทอดเรื่องราวดังกล่าวเพื่อเป็นอุทาหรณ์ให้กับผู้อื่น หลังจากที่คุณบัวกลับมาพักฟื้นที่บ้านคุณบัวก็ไม่ลืมสัญญาที่ได้ให้เอาไว้นะครับเธอไปทำบุญให้กับพยาบาลพี่สาวและหวังว่าดวงวิญญาณของเธอจะได้ไปสู่ภพภูมิที่ดีในสักวัน คุณบัวเชื่อว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในห้องฉุกเฉินครั้งนั้นมีบทเรียนหลายอย่างที่ซ่อนอยู่ ไม่ใช่แค่เรื่องของความหลอนกับความตายแต่เป็นเรื่องของความไม่แน่นอนในชีวิต เราควรหมั่นดูแลตัวเองก่อนที่จะสายเกินไปและคุณบัวก็อยากถ่ายทอดประสบการณ์นี้ให้ทุกคนได้ทราบเผื่อว่าวันหนึ่งในอนาคตข้างหน้าหากใครต้องเผชิญกับเรื่องราวที่คล้ายกันแบบนี้จะได้มีสติและหาทางรับมือกับมันได้อย่างถูกต้องซึ่งเรื่องนี้ตัวผมเองก็ไม่จำเป็นต้องให้ข้อคิดอะไรเพิ่มเติมนะครับเพราะผมมองว่าคุณบัวได้ให้แง่คิดดีๆเอาไว้หมดแล้วแถมตอนที่ผมได้อ่านเรื่องนี้เป็นครั้งแรกตัวผมเองก็ถึงกับน้ำตาคลอตอนที่คุณบัวอยู่ในห้องฉุกเฉินเลยนะครับ เพราะมันทำให้ผมนึกถึงตอนที่คุณพ่อของผมป่วยและท่านก็ต้องนอนอยู่ในห้องฉุกเฉินกว่าหลายชั่วโมง ในวันนั้นมันทำให้ผมได้รู้ว่าไม่เพียงแต่ผู้ป่วยเท่านั้นที่ต้องทนทุกข์ทรมานกับอาการเจ็บป่วยของตนเองแต่คนรอบข้างที่รักและเป็นห่วงก็ต้องเจ็บป่วยทางจิตใจเช่นกันเมื่อต้องมาเห็นคนที่เรารักอยู่ในสภาพเช่นนี้เพราะฉะนั้นอย่าละเลยเรื่องสุขภาพของตัวเองเลยนะครับ ก่อนจากกันไปในวันนี้ท่านใดที่อยากแชร์ประสบการณ์ขนหัวลุกของท่านสามารถส่งเรื่องราวของท่านมาที่ช่องของเราได้ตามรายละเอียดใต้คลิปนะครับ และที่สำคัญขอให้ทุกท่านรับชมและรับฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับพร้อมทั้งอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายทอดเรื่องราวขนหัวลุกให้กับพวกเราต่อไปด้วยนะครับและหากท่านเป็นอีกหนึ่งคนที่ชอบเสพประสบการณ์หลอนหรือเรื่องราวขนหัวลุก ขอให้พวกเราได้เป็นส่วนหนึ่งในการถ่ายทอดความหลอนให้กับทุกท่านนะครับขอบคุณครับ